ดีมคิด
สวัสดีค่ะ วันนี้DREAM KIDs Journey นะคะ เราอยู่ที่ร้าน Chillin' Neighbor นะคะ ตัวนี้เป็นคาเฟ่ restaurant นะคะ ข้างหลังจะมีของเล่นเด็กให้เล่นด้วย ร้านนี้นะคะ อยู่ที่ถนน345นะคะ เลี้ยวเข้ามาจากถนนราชพฤกษ์ก็เจอเลย เข้าไปกันเลย นี่ให้ดูบรรยากาศในร้าน
สอง และ ขอ
ข้างหลังจะมีโซนเด็กเล่นด้วยนะวิน
ไปเล่นอะไร
ไปเล่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวม้าพาเดินไปดู เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ ตอนนี้เราสั่งอาหารแล้ว ไปวินเดินไปด้านนู้นไปกับเพื่อนๆไป ด้านหลังนะคะ จะมีให้เล่นส่วนด้านนี้เป็นแบบโซน สั่งกินอาหารนะคะ indoor วิ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูกันเรื่อยๆ ไอ้ลุง ตรงนี้ก็มีที่นั่งอ่ะ นี่ตรงนี้เป็นที่นั่งหมดเลยนะคะ นั่งกินข้าว แล้วก็มีโซนถ่ายรูป นี่หลายมุมเลย ตรงนู้นก็มุมถ่ายรูปนะคะ น่ารักน่ารัก ตัวนี้ให้เด็กเล่น เด็กก็มาเล่นกันชิวๆเลยแล้วก็กินข้าวได้นะคะ รอ นันจีนเดินมานี่เร็ว นันจีนเดินมานี่มา นันจีนนันจีนนันจีน นันจีน นันจีนคะ โตเป็นสาวแล้วน่ารักเลย ให้น้องจีนขี่ด้วยได้ไหม โอ้ย แรดหรือเปล่า เฮ้ย เต่า เต่าหรือเปล่า
ไป
เฮ้ย เฮ้ย นี่ตัวอะไรอะ เฮ้ย เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน กินเติมน้ำมันก่อน
จะมามันเอง
เติมน้ำมันเองได้เหรอ โอเค โอเค วินเร็วๆ เพื่อนจะไปแล้วนะ ตรงนี้หรือเปล่าวิน มันอยู่ตรงนี้ โอเค เสร็จยัง โอ้โห เร็วๆนะครับ การจราจรติดขัดแล้ว ได้ไหมมาเก็บไว้ให้ ไปเลย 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 รถติดแล้ว ไปเลย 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 โอ้ยอย่าขับรถเร็วนะ
ประตู
<laughs> ไปแล้ว สนุกไหมคะคนสวย สนุกไหมคะคนสวย โอ้ผลไม้เหรอคะ ตรงนี้เขาให้ได้ขายของ นี่ข้างใน มีที่ให้นั่งเล่นนะคะ อันนี้แครอท แครอท ส้ม ฟักทอง ฟักทอง มันฝรั่งค่ะ
เบอ
มันฝรั่งค่ะ
เอ
ชอบเหรอ น้องชอบเหรอคะ นี่มีคนขายของด้วย เราซื้อมา ขอบคุณค่ะหม่ำๆอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอุ้ยเอากับพี่เขาไหม เอาไหมคะ
เอามาดี
ซื้อของหน่อยค่ะ อุ้ยน่ากินจังเลย ลูกนี้ลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะ อุ้ยฟักทอง ไปทำอะไรครับ
เราเอาไปขาย
ขายที่ไหนอ่ะ
จำ
น้องจีนเราไปกินข้าวกันไหมคะ หัวเปียกแล้ว ไป ให้ดูอาหาร วิน อร่อยไหมครับวิน นี่เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันใหม่เนาะ โอเคไหม
เหงา
วินทำอะไรลงไป วินไหนดูดิ อ๋อ อันนี้เค้ก เค้กที่โดนเด็กกินนี่เข้าไปแล้ว น้องจีนกินอะไรคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อุ้ยเฮ้ยไม่ต้องเอาเข้าไปเยอะขนาดนั้นก็ได้ ดูสิ สตรอเบอรี่ พี่วินอร่อยไหมครับ
ไออ้อ
โอริโอเหรอไหนดูสิ
หนูกินไปแล้ว
กินไปแล้วเหรอ อร่อยไหมครับ
เขาบอกว่าอันนี้ขายดีสุด
อ๋อ ก็น่าอร่อยอยู่อะ ตอนนี้เย็นแล้ว ทำอะไรกันอ่ะ ทำอะไรกันอ่ะ เอ้ยยาย น้องตีนเก็บเร็วเจ็บให้ยายเลย เก่งมากค่ะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้ย เก่งมากเลยค่ะ น้องจีนน้องจีน น้องจีนคะ น้องจีนเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว เก็บใส่นู่น
ไม่เอาไปเก็บ
เก็บด้วยค่ะโอ้เก่งจังเลย
มามี ไปเก็บ
โอ้โหเก่งจังเลยครับวินก็เก็บเหมือนกันเหรอ
ขายเลย
วินขายอะไรครับมีอะไรมาขายหรือเปล่า น้องจีนเก็บอีกค่ะเก็บอีกค่ะ โอ
อะไรหัวไช้เท้าแครอท
ว้าว
ขยัน
โอ้ขายอะไรครับพ่อค้าขายอะไรครับ
วินระวังทับมือ
อาจา รย์
<laughs> ระวังทับมือน้องนะลูก
ได้ค่ะ
อุ้ยขายแพงอะร้านเนี้ยไม่กิน <laughs> ขายแพง
ซื้อหน่อยค่ะซื้อของหน่อยค่ะเอ้ยเอาอันนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ย
บอกมาม่ามีตังค์เปล่ามาเอาตังค์มาจ่ายนะ
เอามาตอนไหนมา
มีตังค์กี่บาทถามมาม่าดิ
เท่าไหร่ครับ
6 7ต้องทำพัดลับ
ทำยังไงโอ้โหโอ้โห จะตกหรือเปล่าเนี่ย ระวังนะเฮีย โอ้ย ขึ้นไปแล้ว ผ่านด่านเลยอะ
เป็นภาษาซอมบี้เลย
จริงเหรอโอ้ย มาเร็วมานี่มามานี่มา มานี่มาอ้าว
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ